ค่ะทุกคนแววจะพาทุกคนไปกินก๋วยเตี๋ยวบ้านๆที่ซอยยี่สิบสี่นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปในนี้เลยจ้า นี่จ้าถึงแล้วจ้าก๋วยเตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวหมู หมูต้มยำหมูน้ำตก จะมาสั่งก๋วยเตี๋ยวนะคะ สั่งเส้นเล็กต้มยำจ้าพริกเผาผัดเจียวทอดใหม่ๆเลยค่ะ ทอดวันต่อวันนะคะ เจียวกากหมูก็วันต่อวันจ้า นี่จ้าน่าทานมากเลย กากหมูนะคะ เจ๊กอยทำเองนะคะถุงละยี่สิบบาทจ้า น้ำซุปเดือดๆเลยจ้า เจ๊กอยกำลังลวกหมูลวกเส้นอยู่นะจ้า เขย่าเขย่าลงไปเลยจ้าอ่ะปรุงต้มยำนะคะ ใส่ถั่ว น้ำตาลใช่ไหมจ้า
ค่ะ
ใส่กุ้งแห้ง ใส่ผักสดจ้า ตั้งโอใช่ไหมหอมผักชี แล้วก็บีบมะนาวลงไปจ้าฉ่ำๆไปเลยไม่ห่วงมะนาวเลยนะคะ สูตรของเจ๊กอยจ้า เอาลวกเส้นนะจ้าถั่วงอกสดๆเลยนะคะ เจ้านี้ อย่าลืมมาอุดหนุนเจ๊กอยนะคะ มาขายที่บ้านแล้วนะคะ ซอยยี่สิบสี่เฟสหนึ่งจ้า อันนี้เรียกอะไรนะคะ
เตาะในถ้วย
เตาะในในถ้วยเตาะในถ้วยนะคะ นี่นี่นี่เตาะเตาะแบบนี้ แล้วก็เทจวกลงไปเลยจ้า นี่คือต้มยำนะคะอ่ะเขย่าพริกไทยลงไปจ้า เจ๊กอยพร้อมเสิร์ฟ บริการส่งด้วยเบอร์โทรอะไรจ้า
ศูนย์แปดเก้าสองหกศูนย์หกเก้าสี่สาม
จัดไปค่ะ อย่าลืมโทรมาสั่งเจ๊กอยนะคะ นี่ค่ะ น่ารับประทานมากเลยจ้า แซ่บมาก เย็นตาโฟนะคะก๋วยเตี๋ยวบ้านๆ สูตรเจ๊กอยเครื่องแน่นๆเลยค่ะ ถ้วยนี้เท่าไหร่คะเจ๊กอย
สี่สิบบาทจ้า
สี่สิบบาทนะคะ อย่าลืมมาอุดหนุนนะคะ ที่ซอยยี่สิบสี่เฟสหนึ่งจ้า
มีบริการ
มีบริการส่งฟรีด้วยนะคะ
ยั่ว
โอ้ชิ้นใหญ่ๆยั่วๆเลยค่ะลูกชิ้นปล
ยั่วๆเลยนะจ๊ะดูนะครับ
ปลาหมึกปลาหมึกปลาหมึก
า
นี่ครับ
โอ้เด้งๆเลยดูซิ
นี่นะครับ
อันนี้เป็นอะไรจ๊ะ
เห็ดขาว
เห็ดขาวนะคะ
เห็ดหูหนู
เห็ดหูหนูขาว
นี่นะครับหมูชิ้นใหญ่ๆนะครับ
อันนี้หมูสดจ้า
นี่นะครับ
อันนี้ปลาเส้นนะคะ น่ารับประทานมากเลย เบอร์โทรอะไรจ๊ะ
ขอ ขอเลยนะครับหิวแล้วครับ
ศูนย์แปดเก้า
แค่เห็นก็หิวแล้วนะคร
สองหกัศูนย์หกเก้าสี่สาม
บ
ตามนี้เลยจ้า ขอบคุณที่มาอุดหนุนนะคะทุกคน มีบริการส่งด้วยนะจ๊ะ นี่จ้า เจ๊กอยนะคะอุ้ยส่งด้วยน่ารักจังเลยจ้า
แคบหมูมาให้สามถุงนะ
จ้ารวมเป็นเท่าไหร่จ้า
อันนี้อันนี้อันนี้
อันนี้น้ำมันหม
สูองอย่างร้อยหนึ่งลดไปแล้ว
จ้า ไม่ไม่ต้องลดนะจ๊ะ
ลดให้แล้วนะ นี่เก้าสิบบาท
โอ้ย
เป็นร้อยเก้า
น้ำมันขวดเท่าไหร่
มาตำบักมี่วะสั้นซุปขนุนนะจ๊ะ ขอสองถุงจ้า
จ้าวันนี้จัดไปสองถุง
นี่นะจ๊ะซุปขนุนนะคะ มีไข่ต้มด้วย
นะเหลือเหลือหนูเก็บ
อันนี้คืออะไรแคบหมู มีน้ำพริกนะคะ
กาก
มีผักสดถุงละสิบบาท มีข้าวสวยๆร้อนๆ มีผัดเผ็ดขาหมูด้วยนะคะ นี่ค่ะขออนุญาตจับให้ดูนะคะ มีต้มข่าไก่ ต้มจืดโอ้ถุงเบลเลอร์เลยค่ะ อย่าลืมมาอุดหนุนนะ ทีนี้แม่แม่ค้านั่งอยู่นี่ แม่ค้าอยู่นี่จ้าแม่ค้าสุดสวยนะคะ แล้วนี่นี่ นี่นะคะ จะเป็นซุปขนุนผัดนะคะ เจ้าเนี้ยอร่อยมากนะคะ แล้วก็มีกากหมูให้ด้วยนะคะ ทุกคนถุงละสี่สิบบาทใช่ไหมคะ ถุงละสามห้าอ๋อถุงละสามห้านะคะ วันนี้อย่าลืมมาอุดหนุนกันนะ นี่กับข้าวยังเหลืออยู่เลยนะคะ เนี่ยเนี่ย
แต่กับข้าวสี่สิบบาท
กับข้าวถุงละสี่สิบบาท มีซุปขนุนอย่างเดียวสามสิบห้านะคะ อย่าลืมมาอุดหนุนกันนะ ที่ตลาดบ้านเอื้ออยุธยาจ้า
พรุ่งนี้จัดล็อก
มาจ้าทุกคนตลาดเช้าบ้านเอื้อหน้าเซเว่นนะคะ มีลูกตาลด้วยค่ะทุกคน ลูกตาลขายยังไงเนี่ย
ไม่ออก
ขายลูกกี่บาท
หมดนะ
เท่าไหร่นะคะ
กองละร้อยค่ะ
กองเนี้ยร้อยหนึ่งนะคะ ได้ทั้งหมดห้าลูก เนี่ยเนี่ยทั้งตะกร้าเลยหนึ่งร้อยบาทนะคะ ลูกตาลสดๆเลยนะคะ แล้วถุงเท่าไหร่คะ
สิบค่ะ
ถุงละยี่สิบบาทเขาเรียกดอกสโหน
แล้วถุงละสิบบาทค่ะ
อันนี้ ถุงละสิบบาท
มะละค่ะ
มะละลูกเล็กค่ะ
ต้องรีวิวแล้วค่ะหนูซื้อแล้ว
ฮะ ไม่ต้องรีวิวแล้วหนูซื้อแล้วว่างั้น โอเค ขอบคุณมากนะจ๊ะ แล้วมีกับข้าวนะ หมูจิ้มแจ่วถุงละสี่สิบบาท
อ๋อเป็นกระดูกหมูลาบหมูจ้า
ลาบหมูถุงละสี่สิบบาท
ลาบปลาดุกจ้า
ลาบปลาดุกถุงละสี่สิบบาท และก็มีผัดเผ็ดกระดูกหมู
ร้อยดีเจ็ดเจ็ด เจ็ดสิบเก้า
ปลาราดพริก
ตาย
ตัวเท่าไหร่นะคะ
สี่สิบค่ะ
ตัวละสี่สิบบาทนะคะ
ค่ะ ทำได้นะจ๊ะ
ปลาดุกย่างก็มีนะคะ ตัวละสี่สิบบาท สี่สิบห้าบาท หมูจิ้มแจ่วนะคะ หมูสูตรอร่อยอร่อย มีไส้ด้วยไม้ละสิบบาทนะคะ
รับอะไรจ๊ะลูกค้า พี่เก็บตังค์พี่
น้ำจิ้มรสเด็ดค่ะ
นะเก็บ
นี่น้ำจิ้มน้ำจิ้มจ้า
ไหน อ้าว
น้ำพริกปลาป่นค่ะ แจ่วปลาป่นถุงละเท่าไหร่จ้า
ถุงละสามสิบบาทค่ะแซ่บแซ่บ
ถุงละสามสิบบาท มีผักให้ด้วยค่ะด้านนี้ย่างสดๆเลยนะคะ
ค่ะ
นุ่นค่ะพ่อค้านะคะกำลังย่างขมักเขม้นเลยจ้า นี่ค่ะ อย่าลืมมาอุดหนุนนะคะ คนย่างหล่อนะคะ แต่ว่ามีเจ้าของแล้วเจ้าของนั่งอยู่ด้านนี้นะจ๊ะ นี่นะคะ
ไม่มีค่ะ
อย่าลืมมาอุดหนุนนะ นี่นะคะ คุณป้าก็ช่วยกันขายผักอยู่ตรงนี้นะคะ อยู่หน้าเซเว่นตลาดบ้านเอื้ออยุธยาจ้า สูตรยายแจ้วจ้า ใส่เห็ดหอมผักชี แล้วก็กระเทียมเจียวจ้า ใส่ซอสให้ด้วย นี่จ้า วันนี้ใส่อะไรคะเนี่ย
ไก่ฉีก
ไก่ชิ้นนะคะ วันนี้คุณยายใส่เสื้อสีชมพูนะคะ ถ้วยนี้เท่าไหร่จ๊ะคุณยาย
ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทได้เยอะมาก จะปรุงพริก ปรุงน้ำตาลก็ตามใจเลยจ้า นี่พอปรุงแล้วใส่น้ำส้มสายชูด้วยนะคะ
ใส่ปลาท่องโกด้วย
ข้าวต้มถ้าใครต้องการไข่ก็สั่งคุณยายได้นะคะ คุณยายใส่ให้จ้า ตอกลงไปเลยจ้า อย่าลืมมาอุดหนุนคุณยายเยอะๆนะคะ นี่คุณยายบอกว่าสู้ๆจ้า นี่จ้าคุณยายขายอยู่ตรงนี้นะ หัวมุมซอยยี่สิบเอ็ดเฟสหนึ่งบ้านเอื้ออยุธยาค่ะ มาอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ หนุนลูกค้านั่งกินอยู่นุ่นจ้า เช้านี้ร้านข้าวหมูกล่องก็มีนะคะ ข้าวเหนียวกล่องกล่องละยี่สิบห้าบาททุกอย่างเลย เดี๋ยวเอาข้าวเหนียวหมูแล้วก็กุนเชียงน้ำเด้อรวมกัน ด้านนี้จะเป็นน้ำเต้าหู้ปลาต้องโกนะคะ น้องก็กำลังทำอยู่นะคะ นี่นี่ทำใหม่ๆเลยอย่าลืมมาอุดหนุนนะ ด้านนี้จะเป็นต้มเลือดหมูนะคะ เจสุวันนี้เจสุใส่สูตรด้วยนะคะ ทุกคน เออหนาวหนาวนี่นี่นี่ใหม่ ๆเลยนะคะ แต่ละวันนะคะ อันนี้ยังยังหั่นค่อยๆหั่นไปนะคะ นี่นี่นี่เห็นไหมเห็นไหมฮะ นี่สดๆเลยค่ะทุกคน อย่าลืมมาอุดหนุนเจสุนะจ๊ะ ด้านนี้นะคะจะมีข้าวกล่องกล่องละยี่สิบห้าบาท มีน้ำพริกลงเรือ มีข้าวผัดด้วย มีข้าวคลุกกะปิด้วยนะคะ กล่องละยี่สิบห้าบาท คุณป้านั่งขายอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็คุณยายนะคะ ก็ขนมเปียกปูนกะทิสดสิบบาทนะคะ กล่องละสิบบาท ข้าวต้มมัดก็สิบบาทนะคะทำใส่ถุงไว้แล้วนะคะ อย่าลืมมาอุดหนุนคุณยายนะคะ จากเดินที่ตลาดบ้านเอื้ออยุธยานะคะ แววก็จะมารีวิวยำวุ้นเส้นทะเลของป้าปูจ้า นี่หูได้เยอะมากทุกคน นี่เห็นไหม เยอะมาก น่าทานมากเลยค่ะทุกคน นี่ฉ่ำๆเลยจ้า คุณป้าไม่ได้ห่วงเครื่องเลยนะคะ นี่ นี่ดูกุ้งจ้า นี่ ตัวใหญ่ๆสดๆนะจ๊ะ นี่ด้านนี้คุณป้าจะขายเกือบท้ายตลาดบ้านเอื้อที่เขาจัดล็อกใหม่เลยนะคะ นี่จะเป็นลูกชิ้นปลาลูกเล็กนะคะ นี่ปูอาด คุณป้าก็จะใส่ผักกระเฉดผักกระหล่ำนะคะ แล้วมีอ่าอะไรเนี่ยฮอทดอกนั่นเองนะคะ แววนึกชื่อไม่ออกนะคะ นี่เห็นไหมฉ่ำๆเลยจ้า นี่นี่นี่น่าทานมาก มาทานด้วยกันนะคะทุกคนแซ่บๆ